สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนเด้อครับทั้งเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับผม มื้อนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนเนาะครับผมอากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ วันจันทร์ที่ยี่สิบหกครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับพี่น้อง ที่เมืองออตเตอร์ซุนณประเทศสวีเดนครับผมสแกนดิเนเวียครับผม มาพบ พี่พ่อน้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับผม พาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง ร้านขายเครื่องกีฬาพี่น้อง พาลูกชายหน่อยมาซื้อนะครับ X XL ว่าซั่นเพิ่นว่า ขายเครื่องกีฬาใหม่นี่ก็สิมีสองร้อย ห้าร้อยแล้วแต่เกรดครับเกรดถูกแน่ก็สิ คือคือว่าเนาะพี่น้องเนาะของดีแน่ก็สิ มีฮอดห้าร้อย เจ็ดร้อยก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ติล่ะคุณ อันนี้ของผู้ใหญ่พี่น้องนี่ชุดฮอกกี้เพิ่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพิ่นแล้วครับนี่ ตัวหนึงนี่ครับ เน่ นี่แหละครับพี่น้อง พาลูกพาเต่ามาเบิ่งเนาะเพิ่นอยากเล่นน้ำหมู่ก็สิให้เพิ่นเล่นตัวพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ โอ้อเล็กก็ลองฮอกกี้ว่ะติอเล็กจะเป็นนักกีฬาฮอกกี้แล้วมั้งนี่ไอแอนว่านี่เนาะอเล็กเก่งอยู่แล้วเนาะอเล็กเนาะอเล็กคนเก่งอยู่แล้ว อืม มองกันมา โอ้เท่มากอเล็กสุดยอด เอาแบบนี้
อันนี้ใช่ไหมแขน
เอายัง ได้ต่อยเอาพุ่นแล้วบ่แม่นอันต่อยบกม่วงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อันนี้ใช่แขนไหม
มาครับนี่
ไรแต่ว่าอันข้างซ้าย
อืมเพิ่นสิลองกันเบิ่งหมู่กับหมู่เพิ่นเนาะ มึงที่พี่น้องลองให้กันนี่
อันที่ว่าใส่เขา
คู่หูกันเด้น่ะพี่น้องน่ะ
ใส่เขามันไม่ได้ใส่แขน
<laughs>
อันนี้เนี่ยเข้าอันนี้โมเมนต์บ่
นี่ล่ะบ่าวบนไฟเบิ่งรอบๆพี่น้องว่าเพิ่นมีหยังให้ พอได้เบิ่งได้ชมกันแหน่พี่น้อง ครับผม ก็สิมีหลายอย่างครับบ่แม่นว่ามีแต่อันฮอกกี้อย่างอย่างเดียวเด้พี่น้องมีซุแนวครับผม ฟุตบอลเสื้อผ้า นี่ครับ รองถอกรองเท้าสตอกสตาร์ทพี่น้องเอ้ย มีว่าซุแนวครับผม อันนี้ก็จะเป็นกองลดราคาครับพี่น้องนี่ ป้ายแดงครับผม อยู่อยู่สวีเดนกันคันว่าเป็นป้ายแดงก็สิเป็นลดราคาเด้พี่น้องนี่ นี่อันนี้ก็สิ สามร้อยครับผมคุณนี่ สามร้อยสี่สิบเก้าบ่คุณว่า นี่เลยครับมันคนละสีเนาะมันนี่ นี่สไตล์วัยรุ่นบ่ครับ นี่พี่น้องไพ่เบิ่งรองเท้าสตาร์ทแพงบ่หรือสิถูก พี่น้องเบิ่งเด้อบ้านเฮาจักคู่จักบาทบ่าวอุบลก็บ่ฮู้คือกันครับ แต่อยู่นี่ก็มีราคาตั้งแต่นี่แหละครับ คู่นี้ก็สิสี่ร้อยครับผมสี่ร้อยสามสิบเก้าครับผมนี่ เด้มีฮอดถุงตีนแบบสำเร็จไปเลยครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็ห้าร้อยเนาะพี่น้อง ตามความสวยความงามตามยี่ห้อของเพิ่นไป อาดิดอกอาดิดาสไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ มาบนภาพเบิ่งบรรยากาศ คู่ละเก้าร้อยครับมีพี่น้อง เก้าร้อย คิรุงนูว่าซั่น เงินเมืองนี่เพิ่นบ้านนี่เพิ่นเอิ้นว่าเงินโคนตัวพี่น้อง คิรุงหน้าคิรุงนูประมาณนี้แหละครับเพิ่นบ่าวบนก็เว้าบ่ค่อยถือปานใดดอก อันนี้คู่ละพันที่พี่น้องเบิ่ง งามบ่พี่น้องนี่ สตาร์ทหนึ่งพัน โครนว่าซั่น เพิ่นว่า นี่แหละครับ พี่น้อง อันนี้ก็เสื้อครับ เสื้อเป็นกีฬาฟุตบอลเพิ่นตัวละห้าร้อยพี่น้องบ่ค่อยแพงดอก <laughs> ห้าร้อยก็สิบ้านเฮาก็สิ มันพันห้าสามสิบห้าโอ้มันพันห้าคนเดียวพี่น้อง นี่ครับ อันนี้สิเป็นรองเท้าแล่นครับผม รองเท้าวิ่งก็สิคู่ละพันสองก็มีพี่น้อง นี่ครับอันนี้คู่ละพันสองพุ่นเด้อนี่ นี่แหละครับ ตามราคาเนาะพี่น้องเนาะพันสองก็มี เก้าร้อยก็มีหลายราคาพี่น้อง นี่แหละครับ ส่วนมากเน้นเครื่องกีฬาเป็น อันดับแรกครับผมร้านนี้ พูนพันสี่อยู่นี่พี่น้องนี่ นี่เด้ ยี่ห้อพี่น้องอ่านเอาเด้อนี่บ่าวบนอ่านบ่ถูกดอก ครับผมคู่ละพันสี่ คู่ละเก้าร้อย เจ็ดร้อย ตามราคาครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นรองเท้าหนังครับผมช่วงนี้จะเป็นเริ่มหิมะเริ่มตกแล้ว เขาเจ้าก็จะใส่รองเท้านอกรองเท้าหนังเนาะครับเนาะใส่คือจังรองเท้ากีฬามันสิหนาวเด้พี่น้อง หิมะเข้าไปได้อันนี้คู่ละเจ็ดร้อยพี่น้อง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับผมมีสองสี โอ้สีดำก็มีสีน้ำตาลก็มีพี่น้อง นี่เลยครับ อันนี้ก็สิเป็น สไตล์ Converse ป่ะพี่น้องนี่ Converse ก็สิบ้านเฮานี่จักบาทเอาบ่ฮู้เด้อครับนี่ห้าร้อยครับผมห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับผม นี่เด้ครับ Converse All Star บ่ทางไผทางมันว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> โอ้บ่าวบนก็บ่ค่อยใส่ดนแล้วครับ Converse แต่เป็นวัยรุ่นตะกี้ใส่อยู่ครับนี่เด้ครับอันนี้สิเป็นรองเท้าหิมะโดยเฉพาะนะครับนี่ มีตะปูพร้อมคู่ละพันเก้าครับพี่น้องคู่นี้พันเก้าว่าซั่น เหยียบหิมะบ่ต้องใส่แนวห้องครับตัวนี้มันมีตะปูในตัวครับผม พี่น้องเบิ่งเอาติล่ะคู่ละพันเก้า บ้านเฮาก็สิเกือบหมื่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งภาษาเกือบซื่อๆมาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเลย ครับผม สิมีหลายแบบหลายสไตล์พี่น้อง ราคาเบาอันนี้ก็สิพันสี่ครับผม อันนี้ก็สิพันสองนี่ ตัวนี้ก็สิบ่หุ้มส้นสูงครับผมก็สิ นี่ครับพันสองครับผมพี่น้องนี่ นี่แหละครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับมีหลายแบบหลายสไตล์พี่น้องเอ้ย ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะร้านค้าเมืองนอกกับเมืองไทย แตกต่างบ่หรือจังไดบ่ บ่าวบนว่าก็บ่แตกต่างปานใดแหล้วพี่น้องก็สิคือกันนั่นแหละเนาะแต่ค่าเงินมันต่างกันซื่อๆครับครับผม นี่ร้านนี้ก็สิรองเท้าเก็บเห็ดบ่ครับนี่ รองเท้าบูทก็สิบ้านเฮาก็สิใส่ลุยน้ำเก็บเห็ดไปซั่นตั่วเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็บ่แม่นถูกๆเด้อพี่น้องนี่คู่นี้ก็สิสองร้อยเก้าสิบเก้าพู้นแหล้ว แต่คู่นี้ก็สิหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ รองเท้าบูทซื่อๆเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิสี่ร้อยครับผม นี่แหละ ให้สั่น ครับผม อยู่นี่เขาทักกันเขาสิเฮ้ยๆซั่นเด้อครับพี่น้องเห็นหน้ากันก็สิหวัดดีครับหวัดดีครับหยังประมาณนี้ล่ะครับ เห็นก็สิเฮ้ยๆก็สิหวัดดีจังซี่นะพี่น้อง บ้านเฮาก็สิโอ้หวัดดีครับหวัดดีครับไปซั่นเด้เนาะครับนี่แหละครับอันแม่แม่ค้าเพิ่น นี่ครับโซนนี้ก็สิเป็นพวกรองเท้าครับพี่น้อง รองเท้ารองเกิบแหน่เสื้อผ้าแหน่ อันนี้ก็สิพันเอ็ดพี่น้อง รองเท้าเล่นกีฬาเพิ่น พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับผม งามดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับโซนเพิ่นขายของก็สิมี หลายแบบหลายแนว เสื้อท่อนแสงซื้ออีกสามร้อยเด้อพี่น้องนี่บ่ถูกๆเด้อนี่ สามร้อยเก้าสิบเก้าว่าซั่น นี่แหละครับผม อันนี้ก็สิเป็นโซนเสื้อกันหนาวกันหนาวไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อกันหนาวตัวหนึ่งก็เก้าร้อยพี่น้องเอ้ย เก้าร้อยครับผม ตัวละพันแปดก็มีพี่น้องบ่แม่นมีแต่เก้าร้อยซื้อได้ครับนี่อันนี้จะเป็นโซนเสื้อกันหนาวครับผม เริ่มหนาวแล้วครับตัวนี้สิพันแปดครับพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ยี่ห้อมัน The No Face บอกเขาว่า อ่านถือว่านี่พี่น้องเอ้ย เนี่ย พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าครับผมก็สิ พันเก้าพุ่นแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตัวละพันแปดพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็สิคูณสามเข้าไปเนาะก็สิเกือบหมื่นพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บ่บ่เกือบดอกก็สิหกพันนี่แหล้วเนาะพันแปดคูณสามก็ซ้ำตัวละสองพันก็สิคูณสามไปสิห้าพันกว่าหกพันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ เครื่องเดินป่าเพิ่นครับ เสื้อผ้าเดินป่าครับผมพี่น้อง จะสิ อยู่นี่เขาสิมีต่างหากด้วยครับอันของเดินปอกเดินป่า ก็สิใส่ต่างหากเขาครับชุดบักซิดาเพิ่น นี่แหละครับ ตัวหนึ่งก็มันถือๆได้พี่น้องนี่ใส่เดินป่ากางเกงเดินป่าเพิ่นครับ อันนี้ก็สิ พันสี่ร้อย ครับพี่น้องตัวนี้ พันสี่ร้อย อันนี้ก็สิเป็น พันหกร้อย นะพี่น้องนี่ นี่ครับกางเกงเดินป่าเขาเจ้า พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิบ่บ่แพงดอกพี่น้อง สองพัน สองพัน กว่าโอ้ยยังกระดกกระเดียดเนาะส่งตัวหนึ่ง สองพัน พี่น้องเอ้ย บ่บุญก็บ่กล้าซื้อใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ส่งรุ่นนี้ดีได้ครับนี่อันซื้อร้านเขาบ่เก็บค่ารถเมล์ได้ครับนี่ ไปยังบ่บุญว่าซั่นว่าติ บ่เก็บแล้วเพราะว่าเงินเบิดแล้วเด้ ซื้อซึ่งตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย นี่ก็เบิดเงินแล้วครับบ่มีเงินให้ค่ารถเมล์เขาเจ้าเขาเจ้าก็สิบ่ได้เก็บแล้ว เขาเจ้าก็สิเซินลงล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าบนบ่กล้าซื้อดอกพี่น้องแพงโพด นี่ครับ อันนี้สิเป็นซุ้มอาหารหมอกอาหารหมาพี่น้อง มีซุแนวนี่แหละครับ มีหอดอาหารหมอกอาหารหมาพี่น้องเอ้ยคือบ้านเฮานี่แหละเนาะ เบิ่งยี่สิบสี่คนบ่ถุงหนึงนี่ นี่แหละครับอันนี้สิเป็นซุ้มเบ็ดครับผม ผู้ใดมักตกบอกตกปลาสิมี สู่แบบสู่รุ่นพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ตู้เย็นใจยังพี่น้องว่านี่บ่แม่นอันอื่นแนวไก่เด้อครับอันนี้ขี้กระเดือนเด้อครับนี่ ขี้กระเดือนกระปุกครับยามไปตกปลานี่อยู่นี่เขาเจ้าบ่ขุด เนี่ยเองเด้อครับส่วนมากเขาจะซื้อกระปุกเลยครับ ซื้อกระปุกกระปุกนึงสามสิบเก้าคนครับผมยามตกปลาก็ เนี่ยขี้กระเดือนนี่แหละครับผม ที่แรกว่าบนกระบ่ฮู้ดอกครับอันหมู่เพิ่นพาไปตกปลาเพิ่นก็เลยบอกให้ฟังครับ อันร้านเมฆนี่แหละครับเพิ่นพามาเบิ่ง เมฆด็อกเตอร์ว่าซั่นผมตั้งชื่อให้ร้านเพิ่นเป็นเบิดซุแนวครับหมอนี่ เก่งครับผมน้องเมฆนี่สุดยอดครับผม พี่ดิเหยื่อเยอะก็มีพี่น้อง เหยื่อตกปงตกปลานะเห็นบ่ ฮอดจักรยอกจักรยานเบิ่งเด้อพี่น้องจักรยานราคาเท่าใด พูนคันนี่ก็สิบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย สองหมื่นเอ็ด เอ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า ขนาดรถ สามพัน เด้พี่น้องปกติ สองหมื่นสี่พัน ครับนี่เห็นบ่ ปกติ สองหมื่นสี่พัน ลบ สามพัน ก็สิเหลือ สองหมื่นเอ็ดพัน ครับ สองหมื่นเอ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองหมื่นสองพัน เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดิจักรยานนี่พี่น้อง ก็งามของเพิ่นอยู่เด้อเนาะ อืม สองหมื่น กว่าพี่น้องเอ้ยจักรยานปวดโพคัก อันนี้ก็สิ สองหมื่น พี่น้องเบิ่งคันนี้ คันนี้สิเป็นมอเตอร์มันเด้อครับนี่ สองหมื่น นี่ก็สิ ป้ายแดงก็สิลดแล้วเบิ่งทรงนี่เนาะ สองหมื่น ครับผมอันนี้ก็ปั่นน้ำขี้ข้านปั่นก็ใส่เป็นไฟฟ้าครับผมชาร์จแบตน้ำพร้อมครับผมตัวนี้ สองหมื่น ครับผมอันนี้ก็สิเป็นแป้นสกอกสกีไปซั่นละครับ นี่ล่ะพี่น้องนี่ซื้อแนวครับผม นี่ก็สิเป็นของเล่น ซุ่มเล่นหิมะหิมะของเด็กน้อยครับผมนี่ สามร้อยกว่าเป็นกระดานครับผม ที่เล่นกันไปครับพี่น้อง สุดยอดนะครับนี่มี แนวแปลกๆเนาะบ้านเฮาก็สิบ่มีเด้เนาะพี่น้องแนวนี้เพราะว่าอันนี้ลุงเฒ่าเล่น หิมะเพิ่นเล่นสเก็ตสกีเพิ่นนี่แหละครับ พันสี่พี่น้องอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เล่นดอกเนาะบ่มีหิมะคือบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม มีประสุแนวสุยางพี่น้องเอ้ยเมืองนอกเมืองนา ครบสุยางสุแนว นี่แหละครับ นี่ก็สิเป็นอันแนวให้เด็กน้อยนั่งเล่นตะลุดลงหิมะนะพี่น้องนี่ ครับผม นี่นาฬิกานาฬิกาก็มีพี่น้อง นี่ สามพันห้าร้อยบ่นะ โอ้นี่อันนี้ก็เด็กน้อยเล่นอย่างน้อยนี่น้องสีดาเล่น นี่ครับผม นาฬิกานาฬิกาก็มีครับพี่น้อง
En sån här kamera vill jag ha. Jag med.
นี่จักรยานให้ก็ลองบ่ครับพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ นี่พี่น้องนาฬิกาออกกำลังกายเพิ่น สองพันห้าร้อยก็มีพี่น้อง หลายแบบหลายราคาหลายรุ่นพี่น้องครับผม นี่แหละเนาะพี่น้องบ่าวอุบลก็สิมาให้เบิ่งนี่แหละครับ ห้างขายอุปกรณ์การกีฬาเมืองนอกก็สิโดยประมาณนี้แหละครับผม จังใดก็สุดท้ายก็ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม พบแต่ความสุขร่ำๆรวยๆครับผมเด้อพี่น้องจังใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ สับตะขอกตะไคร้สับข่าใบบักกูดหัวหอมให้ในเด้อพี่น้องเด้อพอเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเด้อครับผม จังใดก็ มันหมานสุขดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ